เทศนาของเก่า เรื่องของเก่า ผู้เทศก็ของเก่าธรรมะก็ของเก่า ผู้ฟังก็ของเก่า ของเก่านั่นแหละ ฟังกี่ครั้งกี่หนกับของเก่า ธรรมเทศนาที่เทศให้ฟัง ก็เรื่องของเก่า ไม่ทราบจะเอาไหนมาเทศอีก ท่านรู้จักว่าของเก่าอย่างนี้แล้ว หมดเรื่องไป ให้คิดดูว่า เราฟังเทศฟังมามากมาย ที่ท่านยกอุเทศคาถาขึ้นจากเรื่องของเก่า ทั้งอยากคิดแตกไปบ้าง ก็รวมความของเก่า ของเก่าคืออะไร พระพุทธเจ้าท่านเทศนาเรื่องใจ นั่นแหละของเก่า เทศอะไรได้ก็เรื่องของเก่าทั้งนั้นแหละ พุทธศาสนานี้ ที่แสดง ไปมากมาย ท่านแสดงไว้ ก็ล้วนเลยเทศถึงใจ ใครจะไม่พูดใจ คนเราก็มีใจทุกคน กิเลสทั้งหลายเกิดจากใจบาปทั้งหลายก็เกิดจากใจบุญทั้งหลายก็เกิดจากใจ แต่เรายังไม่ทันเห็นใจ จึงว่ายังห่างไกลจากพุทธศาสนามาก เทศนาทั้งเรื่องใจแต่ไม่เห็นใจ นั่นแหละเป็นปัญหาอยู่ เหตุนั้นยังเทศซ้ำๆซากๆไม่ดูแล้วรู้จบเป็นสักที ทุกคนนั่น เห็นแต่เงาของมัน อย่างว่า บาป หรือบุญ ดีหรือชั่ว หยาบหรือละเอียด เกิดจากใจนั้น ถ้าหากว่าเราเห็นใจแล้ว ไม่สามารถที่จะทำความชั่วได้ที่ทำความชั่วนั้น เพราะเหตุใจพาเราไปพาเราทำ อีกใจหนึ่งก็ อยากจะทำ อีกใจหนึ่งไม่อยากจะทำ ที่อยากจะทำเพราะนิสัยสันดาน อยากจะทำความชั่ว หรือหากจำเป็น ที่จะต้องทำความชั่ว อย่างว่าอยากไม่มีอันอยู่อันกิน เห็นเขาก็อยากลักขโมยของเขา หาโดยตรงไม่ได้ หาลักหาขโมยเขากิน อันนี้ไม่เห็นใจของตน ถ้าหากเราไปเห็นอีกตรงหนึ่งอีกตอนหนึ่งว่า ทำความชั่วมัวหมอง ทำความชั่วแล้วนั้น ได้รับผลของความชั่ว หมายความว่า ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่วทำบาปต้องได้บาป คนอื่นรับให้ไม่ได้ ตนเองเป็นคนทำ ตนเองเป็นคนรับ ถ้าเห็นโทษอย่างนี้ ไม่มีใครสามารถจะทำความชั่วได้ เหตุนั้นจึงว่า เกิดจากใจ มันไม่อยากมันอยากทำนั่นเองต่างหาก จึงต้องฝึกหัดใจ อบรมใจ ให้อยู่ในบังคับของตน บังคับใจได้แล้ว ก็นิ่งเฉยอยู่ทีเดียว ที่พูดถึงเรื่องใจคือพูดถึงตัวเดิม ตัวเดิมแท้นี่คือใจ คนเราทั้งหมดทั้งตัวนี่นะ มีใจมันเป็นไง อย่างท่านเทศนาปุ มโนปุพังขมาธรรมา ธรรมทั้งหลายในใจถึงก่อน มโนเศรษฐามโนมายาสำเร็จแล้วโดยใจ อย่างนี้เป็นต้น เหตุนั้นจึงว่า พุทธศาสนานี้สอนถึงใจอันเดียว ถ้าใจ อย่างว่า ใจของเรางดเว้นจากการรักษาจากการโทษอันนั้นเรียกว่า ศีล คือเจตนานั่นเอง ศีลคือศีลตัวเดียวไม่ต้องหลายตัว เจตนาเท่านั้นหมดเรื่อง ฆ่าสัตว์ถ้าไม่มีเจตนาฆ่า มันก็ไม่ใช่ผิดศีล อย่างเราไม่เห็น เราไม่คิดจะฆ่า แต่บังเอิญไป ทำให้สัตว์ตายหรือเหยียบสัตว์ตาย อันนั้นผิดจากศีล เจตนาที่ตั้งใจจะฆ่า แล้วก็พยายามฆ่า สัตว์นั้นได้ของมีชีวิต หาให้ด้วยเจตนานั้น นั่นแหละจึงจะขาดจากศีล ลักของเหมือนกัน เราลักเราขโมยของเขา เจตนาจะเอาจริงๆจังๆไม่ใช่ว่า เห็นของตกหล่น เราเก็บมาไว้ ถ้าหาเจ้าของเขามาทวง หรือเจ้าของเขาไม่ทวงก็ตาม อันนั้นเราถือเป็นกรรมสิทธิ์ของเราถ้ามาทวงแล้วให้เข้าไป อันนั้นเป็นเจตนาแท้เป็นเจตนา ทางนั้นน่ะ ความเชื่อตรงนั้นน่ะ เชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นน่ะเป็นต้นเหตุ ของพุทธศาสนา ให้รู้จักต้นเหตุ รู้จักต้น ตอนเดิมของพุทธศาสนาแท้ คือความเชื่อ สัทธีทวิตังปุริสตะเสถัง ศรัทธา เป็นทรัพย์อันประเสริฐของบุคคล ของมนุษย์บุรุษหญิงชายทั้งหมด เกิดความเชื่อเท่านั้น เชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เชื่อทำบุญได้บุญ เชื่อว่าทำบาปได้บาป ศรัทธาเป็นอะไรของสำคัญ เป็นเบื้องต้น ทุกศาสนา ต้องอาศัยศรัทธานี่ทั้งนั้น ศรัทธาไอ้ศาสนานั้นอยู่ด้วยศรัทธา เราทำบุญทำทานต่างๆไม่ใช่ทำโดยความลุ่มหลง ไม่ใช่โดยความสนุกสนาน เพลิดเพลินกับหมู่ไปเที่ยว สนุกเล่นกับเขา ศรัทธามันต้องเกิดภายในใจ คิดว่าไปทำบุญแล้ววันนี้แหละ อะไรก็ตามเถอะถ้าเขาป่ามหาพระคุณ จะทำบุญ พระพุทธรูปก็ได้ สร้างโบสถ์สร้างวิหารเอาเถอะ จิตตั้งใจ จิตตั้งใจมั่นคงในใจ ว่าเราจะทำบุญ เราทำแล้วต้องได้บุญแน่นอน อันนั้นน่ะเป็นเบื้องต้น ยังไม่เห็นบุญอีกสัก ทำจะไม่เห็นบุญ แต่รู้จักตัวบุญ พูดกันง่ายๆพูดรวมๆกันว่า คนเราเนี่ยแหละเป็นตัวบุญ ถ้ามีตัวของเราแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น นี่พูดง่ายๆ บาปก็คือตัวเราเนี่ยเป็นบาป ถ้าตัวเราไม่มีเราทำบาปไปได้ อันนี้พูดง่ายๆพูดเข้าให้ละเอียดเข้าไปว่า บุญคือความอิ่มใจ บุญคือความพอใจ บุญในการที่เราสละจาคะลงไปแล้ว เต็มตื้นขึ้นมาภายในใจ อันนั้นเป็นตัวบุญแท้ บาปตรงกันข้าม เราคิดจะประทุษร้ายคนอื่น ทำร้ายคนอื่น เช่นเรา ตีศีรษะเขา หรือขโมยของเขา อันนั้นเป็น เจตนาภายในใจ นั่นแหละเป็นตัวบาป บาปเพราะเหตุที่ ใจเศร้าหมอง คิดจะขโมยของเขามันต้องเศร้าหมอง เมื่อเศร้าหมองแล้วก็แอบแอบ ลี้ๆซุกๆซ่อนอยู่ ในโอกาสเมื่อไรกันลากเขาเมื่อนั้น ขโมยเขาเมื่อนั้น ขโมยแล้ว อันความเศร้าหมองนั้นไม่หายสักที คิดอยู่ในใจของเราตลอดเวลา ขโมยของเขารวยๆได้เป็นหมื่นเป็นแสน คนนี้ยอมนับถือว่าเป็นบุญ มันไม่ใช่บุญนั่นบาป คือความเศร้าหมองภายในใจ เห็นด้วยใจของตนเอง ใครจะชมเชย ยกยอชมเชยสรรเสริญยังไงไหนก็เอาเถอะ คิดว่าของนั้นเราลักเข้ามาแล้วขโมยเข้ามา เราโกงเข้ามา เห็นชัดในใจของตนอย่างนี้ มันจะเป็นบุญยังไงมันก็เศร้าหมองตลอดเวลา ถึงเราจะไปซื้อสิ่งของต่างๆมาใช้มาสอย หรือซื้ออาหารต่างกิน อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไปซื้อมาทานนะ ทานไปก็ยัง เศร้าหมองในใจนั้นตลอดเวลา นางนี่นามเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหรือไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว เอาบาปนั้นไปเลี้ยงอีกคนอื่นอีก บาปนั้นยังเอาไปเลี้ยงคนอื่นคนอื่นก็เป็นบาปต่อไปคือมันหัดนิสัยเขาเอง ให้มันเป็นบาป อันนี้แหละตัวบุญตัวบาปอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่อื่นไกล เรียกว่าสัตถีทวิตังปุริสสะเสขัง ปัญญา ศรัทธา นั่นแหละเป็นปัญญาของบุรุษ ปัญญาในที่นี้หมายความว่ารู้จักดีจะชั่ว ไม่ใช่ปัญญาอื่นไกลปัญญารู้จักดีจะชั่วรู้จักผิดจะถูกนั่นแหละตัวปัญญา ท่านยังพูดต่อไปอีกว่า ปัญญายะไปเอยท่านยังพูดต่อไปว่า สัทธายะปติโอคัง นั่นพูดสูงสูงขึ้นไปอีก ศรัทธาน่ะเป็นเครื่องข้ามโอคะ โอคะหมายความถึง กิเลสที่มันจมอยู่ในใจ กิเลสนี่มากมายเหลือเกิน ท่วมโลกหมด คือความโลภความโกรธความหลงมีแทบทุกคน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ต้องมีความโลภความโกรธความหลงนี่แหละเป็นพื้นฐานเพียงว่ามันท่วมหัวใจอยู่ ท่วมหมด ถ้าหากมีศรัทธาอย่างอธิบายมาแล้ว ก็เป็นเครื่องข้ามโอคะ โอคะแปลว่าแม่น้ำ น้ำนั้นคือหมายความมันท่วมหัวใจคน ถ้าหากว่า ศรัทธาเกิดขึ้นแล้วมันค่อยหายไปค่อยหมดไป อย่างเรามีเงินมีทอง ถ้าหากว่ามีศรัทธาจาคะลงไปได้ เงินทองนั้น ที่เราสละออกไปนั้นเรียกว่า มันหมดค่อยหมดไป หมดเงินหมดทอง ก็ไม่เท่าไหร่หมด กิเลสนั่นสิมันมากมันดีขึ้น ศรัทธายปฏิโอคังพ้นจากโอคะได้เพราะศรัทธาถ้าศรัทธาแก่กล้ายิ่ง ก็ยิ่งพ้นง่ายๆอัปมาเดนะอันระวัง ความไม่ประมาท คือว่าไม่ลืมตัว นั่นเรียกว่า พ้นจากมหรณพภพสงสาร อันเดียวกันนั่นแหละ โอคะกับมหรณพภพสงสารอันเดียวกันนั่นแหละ ผู้จะพ้นจากมหรณพภพสงสารได้ เพราะมีปัญญา เพราะความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในที่นี้ ก็ยังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ความไม่ประมาทนั้นหมายถึงเรื่องจิตอันเดียว คือมีสติ ไม่พลั้งเผลอหลงลืม ก็ไม่ประมาท อย่างเราเดินถนนหนทางไป ไม่เพลินไม่หลงมัวเมาเข้าใจว่าเราเดิน ต้องระมัดระวัง กลัวรถกลัวราจะชนเรา หรือกลัวขโมยก็จะมาตีชิงวิ่งราวอะไรต่างๆ นั่นเรียกว่าความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี่เป็นเหตุ ให้รักษาตัวได้ อย่างชั้นดีขึ้นไปกว่านั้นอีกความไม่ประมาท คือมีสติควบคุมจิต ให้อยู่ในอำนาจของตน ไม่หลงพลั้งเผลอ สติคือความไม่ประมาทนี้ สามารถที่จะ ป้องกันภัยอันตรายหลายอย่าง ป้องกันกิเลสไม่เกิดขึ้นก็ได้ ป้องกันรักษาชีวิตในเดี๋ยวนี้ก็ได้ รักษากิเลสของตนก็ได้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองคิดดู เราคิดจะทำลายคนอื่น เพราะ เผลอสติ เมื่อมีสติตั้งมั่นแล้ว ไม่สามารถจะทำลายคนอื่นได้ เรามีสติอยู่ทุกเมื่อ อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถนั้นสติ คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาท คือมีสตินี้ แม้แต่ความเจ็บความปวด ความเมื่อยล้าสารพัดทุกอย่าง เอาสตินั้นไปควบคุมเอาสตินั้นไปมองดู เอาสตินั้น ไปกำจัด หายไปเลย สติตั้งมั่นในที่ใด กิเลสเหล่านั้นต้องหายไปในที่นั้น ถ้าหากสติตั้งมั่นอยู่ทุกอิริยาบถ มันก็ไม่เกิดอีกทันที อันนี้เราตั้งมั่นแต่ ในขณะที่เราเจ็บปวด ในเวลาที่เราเมื่อยล้า เอาสติไปตั้งมั่นเลยมันก็หายไปแต่มันหายไปลืมเสียสตินะ มันเลยประมาท นั่นแหละเรียกว่า อปมาเดนะอันระวัง ถ้าเมื่อมีสติแล้วกัน เกิดอุบายปัญญา คือรู้จักจิตของตนนั่นแหละคำว่าปัญญาในที่นี้รู้จักว่าทำดีทำชั่วทำอย่างละเอียดนั่นแหละ รู้เท่ารู้ทันอยู่ตลอดเวลา นั่นเรียกว่าปัญญา ปัญญาในขั้นนี้ ไม่ใช่ปัญญาปัสนา ปัญญาที่รู้เท่ารู้ตัวของเรานั้น ไม่กิเลสเกิดขึ้นเรียกว่าปัญญา ไม่ให้ทำความชั่วนั่นแหละเรียกว่าปัญญา ปัญญาวิปัสสนาต่างหาก ผู้ที่ เจริญปัญญาเจริญวิปัสสนามันต้อง เกิดเองเป็นเอง อันนี้เราต้องรักษาสติ เรียกว่าไม่ประมาทก่อน ส่วนปัญญาพัฒนา เมื่อแก่กล้าเข้าไปแล้วรักษาสติจนแก่กล้า มันเกิดปัญญาเองมันหรอกปัญญาพัฒนาเกิดเอง ไม่ได้ ตั้งใจ ให้เกิดแต่เกิดเอง ปัญญาที่ตั้งใจเรียกว่าปัญญารักษาตัวเบื้องต้น พอมาเกิดเองเป็นเองจึงเป็นของอัศจรรย์นัก เป็นของเหลือวิสัยที่มนุษย์ปุถุชนจะต้อง ให้มันเกิดขึ้น ปัญญาพัฒนาพิจารณาเห็น ไตรลักษณ์ชัดแจ้ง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 ในตนเอง ไม่มีใครบอกใครสอน และไม่ต้อง ปรารภทั้งเรื่องอะไรทั้งหมด มันเป็นเอง ปัญญานั้นเป็นของสูงสุด เป็นชั้นของพระอริยเจ้า ปัญญาพัฒนาเป็นชั้นของพระอริยเจ้า ไม่ใช่ปัญญาเกิดบ่อยๆปัญญาพัฒนาไม่ใช่เกิดบ่อยๆแต่ละชั้นละชั้นนั้น โสดาสกิทาคานาคาราช เกิดครั้งเดียว ไม่ได้เกิดอีกพอสองสามครั้ง มันปัญญาพัฒนาแท้ รวบรวมเขาว่าที่พูดถึงเรื่องไอ้ จิต ในเบื้องต้น ทำบุญกุศลก็เป็นเรื่องจิตทั้งนั้นทำบาปกุศลก็เป็นเรื่องจิต ความเชื่อมั่นในใจในจิตของตน ก็จิตนั่นแหละเป็นคนเชื่อมั่น อันนั้นเป็นเบื้องต้น ของการถือพระพุทธศาสนา เมื่อศรัทธา เป็นของประเสริฐ เป็นของประเสริฐเลิศกว่าอะไรกว่าสิ่งปวงหมดในมนุษย์อันนี้ นั่นเลยจึงเป็น เหตุให้เกิด ปัญญา คือศรัทธาเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เป็นเหตุให้พ้นจาก มหรณภพสงสาร เพราะไม่ประมาทก็เป็นเหตุให้ พ้นจากมหรณภพสงสาร ปัญญาวิสุทธิ์คือว่าบริสุทธิ์ด้วย ปัญญาก็เกิดจากใจ รวมความเรียกว่าพุทธศาสนานี้เป็นสายสืบเนื่องไปหมด ที่พูดเป็น แยกเป็นส่วนมันก็พูดได้หรอก แต่หากว่า เป็นสายอันเดียวกัน พระพุทธศาสนาต้องสอนอย่างนี้ ไม่ได้สอนเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้สอนเป็นสัดเป็นส่วน สอนอันเดียวกันนะ ถ้าหากพิจารณา ให้ถี่ถ้วนอันเดียวกันหมด นี่อาตมาเทศนาทั้งเรื่อง ศรัทธา และความไม่ประมาท และความบริสุทธิ์หมดจด ก็จบเพียงแค่นี้